ก er mm ูฟ hmm. ันแานตุงดกคู่ก็ยังเมียนหว่า้าต่อยก็ก็ยังเมียนหว่เลยตรองเจยาไตเต้าตึกอีสูนอเมียนนเป็นเจี๊ยาวตึกงี่มันไปตอยไปโตช่ทัวมันาวมนจอมสวัสดีครับอเย่บเหี่ยวก้ามวั ยาตุดวเาียงยอตอโโซยอมโรงเรียนบ้านป่ายอาาใต้ป่าจูคริสต์มาสอิสธมชนะฟังได้เลยครับคริสต์มาสอิส h ะธรรคริสต์มาสอิสเะธรรมคริสต์มาสอิสเะ t รรมทูยูเลื่ i s คริสต์มาสอิสเะธรรมคริสต์มาสอิสเะธรมคริสต์มาสอิสเะธรมทีอยู่เยมางไหนแอตอในอพุนกองเต็มนวาว่าบัวอยู่ยุ่ง Chá em hãy. À. Anh ấy bố hiểu em của nhiều công việc. Chá em hãy. em hãy. Chá em em à, à. À. Sao à, à? Hiểu, muốn Chá em sao Chá em không Chá em hãy. hiểu em hãy. Chá em em hãy. Chá em em hãy. Chá em hãy. Chá em God is so good. God is so good. God is so good. It's so good to me. God is so good. God is so good. God is so good. It's so good to me. Amazon, you're very good. นี่เมนบัวเหี่ยวในสัตว์นี่นี่ตัวเสียงยังเยังชั้นป .2 โรงเรียนบ้านแหนตำบลผาทองอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนี่เปียวยังสันเจริญนี่มาเหี่ยวแค่เซียงนี่กูเหี่ยวฟางเฟนีหลังจวงกับตเใหม่ คอนยินพ่อผมชื่อเออชื่อวนยินเคราวนี้จะมานับเลขภาษาเมียนให้ฟังครับเหยียดอีปวเปียกเชียอเหยียดตัวเจ็บโอเคโอเคกรรมการน้องนับเลขเหยียดอีปวดเยกเหยียดสุดมตัวเนีไปโอ

Chỗ lưu xí chóng xí đen ô akku oi ha hà anh oi ha ok ok ah, mà ok mà ok oh. à, ok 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 Nim bua nim ja phu chue hiu co mi <laughs> bua yo nhu cu yo. A o cu a ma te mi bua a ô a chân mày chờ ra yang Ta rú chân mi bao. mong ngày yêu chân ก็คงจะเห็นรักกันไหมหัวใจมันอยากเจอรักจะเธออะไรที่จะสนอนรักกันไหมหัวใจมอยากจะตีตราจองแค่ได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ขอบครับไอ้โบเหี่ยวรู้เจียม